นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รักษาวินัย
ไปเรียนรู้
เพิ่มพูนปัญญา
นำพาไทยสู่อาเซียน
และนำพาคุณผู้ชมสู่ช้าง Road to Champion ในสัปดาห์นี้เริ่มที่บาซ่า
ดาวรุ่งที่น่าจับตามองได้แก่ มาร์ติน
โอ้โห
มอนโตยา
คนนี้เล่นแบ็คขวาดีฮะ
คนนี้ก็เกิดที่เมืองมาดริดเหมือนกัน
โอ้ นี่ก็พระเอกหนัง
อืม
ดูนะกองหน้า
ทรงผมเขา
ดีแชร์ดูหน้าตาหล่อมากสิบเอ็ดคนแรกของมาดริดออกมาแล้ว ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้า คาริมเบนซีมาโลชั่น
สำหรับบัลลงดอร์เมสซี่ก็ได้ไปสี่สมัยซ้อนเลย
งานนี้เนี่ยไปจัดกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ซูริกนี่ครับบรรยากาศการรับบัลลงดอร์ครับของเมสซี่ครับสี่สมัยคนเดียวในปัตตภีฟิปโปฟิปโป
ค่ะ อืม
งานนี้เขาบอกว่าลีกลาลิก้าที่ครองโลกเลย